เอาเรื่องเลยนะ จบ
คันนี้ครับก็ มันขึ้นมอเตอร์ fault นะ เราทดสอบแล้วก็คือเป็นที่ reservoir angle นะครับ ก็แต่ว่าตัว reservoir angle เนี่ยมันหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมอเตอร์ไปเลยนะครับ คันนี้ เปลี่ยนมอเตอร์เรียบร้อย test code ไม่ขึ้นนะครับ เคลียร์เรียบร้อย ขับได้ปกติ
ไม่ต้องกังวลรถไม่ต้องซ้ำซ้อนสยามโดรน อี วี Service พร้อมดูแล เราจริงใจตรงจุดไม่บานปลาย แค่ขอให้มั่นใจเราพร้อมเสมอ
ตอบโจทย์ทุกหน้างานให้คุณมั่นใจเครื่องมือพร้อมใช้งานควบคุมทุกที่วิเคราะห์อย่างรวดเร็วตอบสนองทันใจยกมาตรฐานให้เทคนิคทุกขั้นตอน